ครับ
And he scaled seventy-two kilograms exactly.
เงิน ล้านครับรออยู่ข้าง
At the tender age of twenty-one, he brings an excellent record of forty-nine fights with
หน้าครับ ทำงานวันเดียวครับ แม่
ครับ
ได้ เงิน
forty-eight wins, one hundred thirty fights with ninety-five wins.
จริงๆแล้วซุปเปอร์บอนก็อายุยังไม่มากเท่าไหร่นะ
ไม่มากครับ
อืม
ยี่สิบหก ปี
The scheduled distance in thirty defeats and five
เจอกับน้องวัย ยี่สิบเอ็ดก็
from the beautiful country of Thailand.
ห่างกันนิดหน่อยครับ ซุปเปอร์บอนบัญชาเมฆ
ก็
ยกละสามนาทีครับ ใครจะคว้าเงินสามล้านเศษครับ กรรมการเตือนเรื่องเรื่องนะเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยม <laughs> จับเวียงจับเวียง
ครับ เตือน เตือนก่อนเลยครับกรรมการ
เอ๊ะแต่ แต่ผมสังเกตคู่เมื่อกี้เพชรธนงอะจับเข่าตีอะ
จับเข่าตีได้เฉยๆอ่ะอืม
นั่นน่ะสิเออ
บางทีบางครั้งก็อยู่ที่ดูพินิจของกรรมการเหมือนกัน
นั่นน่ะสิ
ปกติไม่ได้นะ
นั่นน่ะสิ
ปกติตีทีเดียวนี่ได้
ปกติ
สองทีนี่กรรมการ
ใช่ใช่ใช่นี่นะสังเกตดูซุปเปอร์บอนหันมาแล้วหันมาตีเข่าแล้วเห็นปะ
รีบมาเลยรีบมาห้ามเลย ครับ
เออถ้าอย่างนี้เราโอเคครับ ถ้าห้ามเข่ามากๆเนี่ยจะลำบากหน่อย เพราะว่ารูปร่างเราจะเสียเปรียบครับ ซัมเมอรี่นั้นสูงยาวกว่าครับ แล้วก็ดูจะพลิ้วดูจะสดนะ
ครับเขา footwork ดีครับ
แล้วก็ ต่อยหมัดต้องระวังครับ
หรือว่าบอล
ซุปเปอร์บอนอย่า กาดจะตกครับเดินเข้าหา นี่ครับเดินคว้าเดินคว้าเดินเสียบครับใช้ได้ครับ
เบียดแล้วก็เสียบเข่านี่แหละลูกเก่งของซูเปอร์บอนนี่แหละ
เออต้องตีต้องตีให้จุกเลยนะ
ครับ
ตีให้อย่างน้อยตีให้จุกก่อนครับดีครับโดนแล้วครับ
นี่เอาแล้วครับเริ่มแล้วครับ
เอาแล้วครับโดนแล้ว
อืม
ซัมเมอรี่พยายามกระแทกหมัดครับใช้ช่วงแขนที่ยาวกว่า กระแทกกันไว้ก่อนนี่แหละครับต่อยซ้ายบวกขวา ดูบอล
ตัวบอลเบียดติดตลอดครับ ทีมงานก็คงจะรู้ครับว่าอยู่ห่างไม่ได้
อืม
ต้องลงทุน
เดินชิด เดินชิดเดินเร็วหน่อยครับ
เป็นไงเป็นกันเลยครับ
อืม ต่อยมาแล้ว
อีกแค่สามยก
ต่อยมาแล้วสองรอบครับ เหนื่อยอีกสามยกจะเป็นรายไป มองเห็นเงินล้านครับโอ้ยลื่นครับลื่นครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ต้องระวังต้องระวังครับต้องระวัง
แม่ โอ้ยลื่นครับลื่น
ห้า
แต่จังหวะซุปเปอร์บอนหันกลับมานี่ ก็หมุนตัวก็ฟาดได้นะ
ครับ
หมัดฟาดโดนเหมือนกัน โอ้แต่มันลื่นครับอืม เล่นเอากองเชียร์ ใจหายแล้ว
เบียดดีครับเบียดดีครับ นะครับไล่ไปครับ มีหมัดคืนมา เซอร์มารี่ ซามารีนี่แกไวครับแกแวบไปแวบมา
อืม
<laughs> เนี่ยฮะดูว่าเล่น footwork เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวา
เออ
ไม่อยู่นิ่งครับ Superbon ต้องจับทางให้อยู่
โอ้โหล็อกคอแล้วครับ ต่อยผิดแล้วล็อกคอ ตัวบอลเดินต่อ
นี่ครับโดนแข้งซ้ายจะเทได้
จับแล้วยกทิ้งเลย
ยกได้อีกครึ่งนาทีครับ ท่านผู้ชมก็คงจะลุ้นระทึกไปพร้อมๆกับเรานะครับ
ดูจะเน้นหมัดเป็นพิเศษนะครับ Superbon โอ้โหต่อยซ้ายขวาครับต้องระวังครับ อย่าไปลอยหน้าครับโดนเหมือนกันโดนหมัดขวา
โอ้ย
ซัมเมอรี่ได้ใจแล้วครับตอนนี้เอาทีบ โดนล็อก
โอ้โห
แหมมีเสียวครับ หมดยก จากภาพช้าที่ผ่านมานะครับยกที่ผ่านมาต้นๆกัน Superbon ทำได้ดีนะ
ครับ
ปลายปลายดูเสียนิดหนึ่ง
ใช่ครับยกหนึ่งก็ถือว่าห้าสิบห้าสิบเลยครับ
อืม อ่าอ้าวลุ้นกันต่อครับยกที่สองครับ ผู้ชิงชนะเลิศครับมวยรอบแปดคนเอลฟิวชั่น ห้าเก้า เจ็ดสิบสองกิโลกรัมครับโดนหมัดครับ ซัมเมอรี่ยังต่อยได้ดีครับ ยังไม่มีอาการยุบให้เห็น Superbon ออกแข้งออกออกแข้งแทงเข่ามากขึ้นครับ ต้องออกให้มากขึ้น
เบียดดีครับเบียดดีครับ
ดูฮะ
Superbon ท้าไม่ได้ครับ เป็นไงเป็นกันครับมีแข้งมีถีบ ถีบครับ อ้าว ซามารียิงหมัดโอ้โหหมัดขวาครับซามารี Superbon อัดซ้ายคืนมา
ยังเหนียวอยู่ครับ อย่าไปมีอาการให้เห็นครับเอาละครับฮุกซ้ายโดนเหมือนกัน หมัดมันฉวัดเฉวียงน่ากลัวเหลือเกินครับซัมเมอรี่ แทงเข่าขวา ล็อกแขนไว้เลยครับตีเข่าได้อีกทีหนึ่ง
แม่เราจะยังยัง ยังแทงไม่ได้ครับ
อืม
ลูกแทงของ Superbon ดูครับยังมีเวลาครับ หาจังหวะเตะ ซามารีก็มีหมัดรบกวนตลอดครับ มีหมัดรบกวนตลอด
ดู
เข้าใน
จังหวะในการเข้ายังลำบากอยู่นะ
ครับ ต่อยยากนะอาจารย์นะ
อืมอาวุธนำเตะต้องนำไปก่อนไม่มีอาวุธเตะนำเลย
ต่อยยาก อืม
จะไปจ้องบวกหมัดเขาอย่างเดียวก็ ไม่ใช่ง่ายๆ
คือการเคลื่อนที่เนี่ย ซิมิเล่าเนี่ยโอ้โหไวไว
อืม
ต้องอัดให้อยู่ครับ Superbon เติมแกบุกมากขึ้นอีกเอ้า
คือ คือเวลาเขาถอยเนี่ยเขาออกซ้ายออกขวาตลอดเลยนะ แล้วเราก็ชกมามากยกนะครับเหนื่อย
ถีบตามไป
เอาละครับต้องไล่ครับ ไล่ครับ
อือหือจะไล่จนไหมครับ เจ้าบอล
ดูท่าทางเริ่มอ่อนแล้วครับ ซามารียังพลิ้วครับ โอ้โห
โอ้ยเตะซ้ายสูงหวังก้านคอครับ
ไม่เข้า จะใช้หมัดซ้ายนำไปก่อนครับนี่ครับบวกขวาต้องยังไม่โดน ซามารีมาใช้ลูกถีบลูกยันนะครับ ต่อยซ้ายขวาโอ้โดนครับ แต่ดู Superbon ก็ทนน้ำหนักหมัดได้แล้วนะ
ครับใช่ครับ
เพียงแต่ว่าโดนแล้วมันอาการมันไม่ดี หมดยกที่สองครับพัก การยกที่สองที่ผ่านมาดูแต่น่าเป็นห่วงครับ Superbon อาการ
ครับ
ดูค่อนข้างจะเป็นรองยกสุดท้ายครับ
คือถ้าดูเกมแล้ว บัวขาวคงจะให้ลุกลุกหนักสุดๆไปเลยครับยกนี้
ได้
มีอะไรก็ต้องใส่ให้หมดเลยครับ Superbon
ต้องใส่ ต้องให้เขายุบเขาย่นให้ได้นะ เราไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้าบวกเข้าไปของเราจะทรุดตามนะ โอ้ก้านคอ
ครับ ก็พยายามพยายามเข้าครับ Superbon แต่ซิมิล่าอาวุธมันจุกจิกกวนใจ แวบไปแวบมาครับ เอาแล้วครับ เบียดดีครับ Superbon
จังหวะเตะไม่ดีครับวันนี้ ด้วยด้วยพละกำลังนะครับ
อืม
ผ่านมาสองรอบแล้วก็ชกมากยกด้วย มวยรอบแปดคนนี่ก็แหมทำให้แกร่งจริงๆนะครับลำบากเหลือเกิน เหลือไม่ถึงสองนาทีแล้วครับเตะซ้ายครับ
เตะซ้ายสูงเอาแล้วครับ อืมโดนหมัดคืนมา
อืมยังไม่มีจังหวะครับเหมาะเหมาะ
เวลาเหลืออีกนาทีเศษครับ Superbon หาตัวเจอไหม ไม่มีจังหวะโยนแทงเลยครับอาจารย์นะ
อืมไม่มีเลย
ซ้ายคืนมาได้ครับได้ครับ
ยกนี้ไม่เห็นเข่าเลย
เออเตะขวาสูง
โอ้โห โดนหมัดบวกนี่ เสียเปรียบครับ
เอา เวลาเวลามีครับเตะขวาเข้าไป ยิงมาซ้ายอือหือคีบลูกนี้ไม่ได้แม่
เข่า เข่าไม่ได้
ครับ
อ่ะนาทีสุดท้ายครับ เตะนำไปก่อนครับ ไล่จนเหนื่อยครับ ไล่ไม่จนจริงๆครับซัมมารี
หาจังหวะแทงไม่ได้เลยครับ
อาวุธก็เบาลงนะครับ
อือ
แล้วจังหวะหมัดขวาเขาบวกมานี่ของเราหน้าหงายทุกทีนะ
ครับ จังหวะสุดท้ายเนาะ
อืม ยกนี้ก็ออกอาวุธได้เยอะดีนะฮะซุปเปอร์บอลเพียงแต่ว่าน้ำหนัก
ครับ
อาวุธนั้นมันจะเบาลงไป เยอะเลยทีเดียว ปลายทางแล้วครับ สิบห้าวินาที
หมดยกสุดท้ายครับโอ้โห ก็ลุ้น
ทำหน้าที่ได้ดีแล้วนะ
<laughs> ลุ้นคะแนนครับ
โอ้
ครับ ลุ้นคะแนนครับเออ
ดูช็อตสวยๆครับ
ดูไฮไลท์ครับไฮไลท์ครับ
Ladies and gentlemen, we await the judges' decision.
การคอลูกนี้มันใกล้ไปหน่อยนะ มันเป็นระยะที่มันประชิดตัว น้ำหนักไม่มี แต่เข่าลูกนี้ก็ไม่ทันครับ
We have a decision, ladies and gentlemen.
ซามารีเขาไวจริงๆนะนะ
Can we please request Edwin
ไว
ไว
ลูกแทงเข่านี่แทงไม่ได้
Banov, C E O of Enfusion, to the
อืม
เลยอาจารย์
ring,
ไม่ทันเลยไม่ทัน
ลูกเก่งของซูเปอร์บอล
please?
ได้แทง
ไม่ทันได้แทงเลย
Judy Green Kitchen, the
เขา ดึงเขาโยก
เขาแวบ
Queen of Muay
เขาหลบ
ไปแวบ มา
Thai, to the ring, please.
ครับ
And also Buakaw Banchamek to the ring, please. Buakaw Banchamek to the ring, please.
ก็ลุ้นครับ
เราไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าคน คนชนะจะได้เงินเท่าไหร่หรือว่าคนรองชนะจะได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
รายละเอียดตรงนี้
Judy Kitchen to the ring, please.
อ๋อแต่เดี๋ยวคงมีการมอบให้เราเห็น เจ้าของแชมป์
And ladies and gentlemen, before, before we announce the results of this contest, uh, we at Enfusion have a special announcement to make.
เอลฟิวชั่น ได้แก่ หนึ่งแสนยูโรเลยนะ
Uh, the very best stand-up fighter in the world, movie star and superstar, Buakaw Banchamek, will be fighting on Enfusion Live in Abu Dhabi in March, uh, sponsored by Al Shira Stables of Abu Dhabi. Ladies and gentlemen, we look forward to welcoming the very best stand-up fighter in the world to our show.
เชิญบัวขาวบัญชาเมฆขึ้น ไปนะบนเวที
There you go then. So there's the announcement. We will be seeing Buakaw in March.
And ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, a massive round of applause
What's the emotion on the face of Endy Semeleer?
for both of these fighters,
Can we believe all of it?
and not just after three excellent rounds of action, but to be here in this final in the first place. Ladies and gentlemen, a round of applause, please.
An absolute fairy tale ending.
And at the end of those three rounds of action, your judges have reached a unanimous decision. All in favour of your winner, fighting out of the
There you go.
เป็นไปตามคาดนะครับ เอลซามารีครับนักชกจากเนเธอร์แลนด์ครับเป็นฝ่ายชนะเลิศคว้าชัยชนะเลิศแล้วก็เงินรางวัลหนึ่งแสนยูโรไปครองครับก็ทำหน้าที่ได้ดีนะครับชมบรรยากาศของแชมป์นะครับมวยรอบ Enfusion Winner หนึ่งแสนยูโร